นี่ ตุ๊กตาเท่าป่องนะครับพี่กวินจะชอบ เอาขาทิ่มมาทางป่องเลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะ ไม่ต้องไปกลัวมันจะไม่มีแรงนะ นี่ลอง
ที่นี่กระเป๋าควายลากง่ายครับบอกคุณติดรีวิวบอก
ใช่ครับ
ขายไหมคะขายค่ะ
นี่ขายครับชอบตัวไหน
ถ้าสนใจตัวไหนก็แจ้งมาได้เลยค่ะเฮ้ย
นี่น้องน่ารักมาก ครับ13130รวมส่งนะถ้าโยนเลยมีของแถมทุกตัวนะครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่น่ารักจริง
ตัวเขียว วิ
โอ้โหเหรียญเดียวนะครับ
โอ้โห ขอบคุณคุณมุกก้านะคะสำหรับ
อ้าว
ขอบคุณคุณป๊อปปี้นะคะสำหรับยาดมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม
โอ้โห เก็บกันนะครับ
ขอบคุณคุณ PHY นะคะ
โอ้โห พิงบอยพี่เป้
ครูอิงก็บอกว่าผมปิดร้านแล้ว
อ๋อหมายถึงถาวรหรือว่าแค่วันนี้ครับ
<laughs> เอ๊ะ
หยอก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  พี่กวินรักแหละพี่กวินรักชอบจอ
ได้แล้วเดี๋ยวเราแลกเป็น
เย้
ขอบคุณคุณโคเวอร์นะคะ
โอ้โหไม่ได้กันดั้มตัวจริงเลยนะครับฝากติดตามคุณกันดั้มด้วย
โอ้โหเราทำยักษ์คู่ออกงานได้นะเรา
เอ๊ะค่ะมีแต่ใช
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ถ่ายรูป
่
ครับคุณกันดั้ม
ประวัติศาสตร์
เอาพี่เอกกับน้องปอยยักษ์คู่มาได้ด้วย
นี่นะคะถ้าเพื่อนๆสายคีบก็นี่คุณกันดั้มแล้วก็ดั้ม
นี่ไงแกซื้อถุงแบบเต็งไปซื้อถุงไหนถุงแบบนั้นน่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ที่ยักษ์คู่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
ติดใจเช่นกันครับ
ไหนนะคะพี่กวิน
พรีเมียมดอครับร้านเปิดวันแรก
พรีเมียมดอ
บางแคซอย14บางแค14แยกหนองใหญ่นะครับถ้าใครเป็นชาวบางแคฝั่งธนมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
อิงบอกแล้วเดี๋ยวซื้อถุง
ขอบ
แล้ว
คุณสำหรับหัวใจนะคะ
จากนู่นเลยนะ
ไม่พอดีปอมาธุระที่
อ๋อ
แถวนี้ ปอมากินเลี้ยงที่นี่
อันนี้
ฮัลโหล
ไม่ได้รวมคนคีบและรวมเจ้าของร้าน
นั่นน่ะสิรวมเจ้าของร้านหรือเปล่า
นี่
กลับดีๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
มาทำธุระบ่อยบอกด้วยนะครับ
เป็นที่รวมเจ้าของร้านหรือเปล่าที่นี่
เล่น ด้วยกันมาฝากด้วยนะครับเจอกันหลายที่แล้ว
ศูนย์นะคะถ้าสนใจเดี๋ยว กดหนึ่งมาให้หน่อยเนาะเดี๋ยวพี่กวินจัดโอ้โห สวัสดีค่ะ ใครมานะ
สวัสดีครับคุณ
น้องดื้อมากใช่ค่ะไม่เหมือนนี่ไง
นี่ไงวินเด็ด
นี่เดี๋ยวพี่กวินไปเล่นคุโรมิชิแต่ก็
ได้